ฝุ่นนะครับสามแถวของ Fortuner Legender นะครับแถวสามจะเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจริงๆคือพรมเนี่ยมันเข้าเข้ารูปเป๊ะ นะครับดูตัวตัวงานนะครับคือเข้ารูปเป๊ะ นะครับ อันนี้งานแท้ คิว เจ แน่นอนนะครับ โอเคนะครับการเก็บเบาะ ครับ ส่วนส่วนยาดักฝุ่นนะครับของเรานะครับผมก็จะมีลูกค้าเลือกเป็นกุชชี่ดำนะครับตัวนี้ ตัวกุชชี่ดำนะครับเราก็จะมีตัวล็อก นะครับตัวล็อกใหญ่ นะครับอ่า วิธีการติด ติดตัวยาดักฝุ่นเนี่ยก็คือง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ คือใยใยดักฝุ่นเนี่ยใส่ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับตามนี้เลย อ่านะครับไม่ลื่นนะครับไม่เลื่อนแน่นอนนะครับช่วยช่วย support นะครับอ่า นะครับ นี่นะครับตัวใยนะครับตัวใยเนี่ยพอดีเลยนะครับตัวพรมก็คือเป๊ะเลยนะครับตัว Legender เนี่ยติดตั้งง่ายมาก นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวติดตั้งด้านหน้าด้านคนขับนะครับ อ่ามาเลยครับตามมาเลย นะครับเวลาขั้นตอนติดตั้งนะครับก็คือเราเลื่อนเบาะนะครับเลื่อนเบาะไปด้านหลังนะครับเวลาที่เราจะติดตั้งตัวคนขับด้านหน้า นะครับเลื่อนเบาะให้สุด นะครับอ่ะส่วนของเดิมนะครับที่ติดมากับรถเนี่ย คือเราเอาออกทั้งหมดนะครับตัวพรม อ่า ผมของเดิมเราเอาออกทั้งหมดนะครับอย่างคันนี้ลูกค้ามีการดูดฝุ่นมาแล้วนะครับ
ลูกค้าดูดฝุ่นมา แล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยสะอาด
นะครับก่อนติดตั้งก่อนติดตั้งเราจะดูดฝุ่นให้ลูกค้าก่อน อย่างคันนี้ลูกค้าติดตั้งนะครับลูกค้าดูดฝุ่นมาแล้วบางส่วนล้างล้างอัดฉีดมาเรียบร้อยนะครับก็คือดูดฝุ่นอีกแค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก่อนการติดตั้งนะฮะ สำหรับ สำหรับตัว Legender ตัวนี้นะครับก็คือนี่นะฮะพรม งานแท้ คิว เจ แน่นอนนะครับ สำหรับ Toyota นะครับเนี่ย Fortuner นะครับสองพันยี่สิบนะฮะโมเดลนะครับตัวขนหนามด้านหลัง นะครับคือ รับรองว่าอยู่แน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีตัวเสริมใยนะครับตัวใยกุชชี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่า นะครับ ตัวใยกุชชี่อันนี้ อ่านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวใยนะครับ ตัว ตัวพรมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นตัวลาย Kevlar โอเคครับผม เดี๋ยวให้ดูวิธีการติดตั้งนะครับ สำหรับ สำหรับตัวล็อกนะครับผมที่มากับรถนะฮะอย่างตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ที่มากับรถเนี่ยเราก็จะมีรูเจาะรูไว้ให้ นะครับ ตัวเดิมนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยดูได้เลยนะฮะว่าวางเข้าไปเนี่ย คือพรมเนี่ยตัดเข้ารูป นะฮะ เข้ารูปพอดีนะครับ เข้ารูปพอดีเลย เราแค่สอดตัวในส่วนของพวกคลิปล็อกตัวนี้ นะครับ เนี่ยสอดคลิปล็อกนะครับ คือง่ายมากนะครับ ตัว Legender เนี่ยติดตั้งได้ง่ายมาก นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับคลิปล็อกด้านบนนะฮะ ผมให้ดูนะครับ อ่าก็คือสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ครับอ่า คือ เรียบร้อยหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวใยดักฝุ่นนะฮะ ก็คือตัวล็อกตัวใยดักฝุ่นเนี่ยเราวางตามล็อกได้เลย อ่านะครับ แบบนี้ นะเรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับการติดตั้ง Legender ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมก็คือ นัดติดตั้งได้นะครับ ร้านอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ในละแวกนี้เราติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร หรือสะดวกเอาไปติดตั้งเองก็ง่ายนะครับ ตัว Legender อย่างที่ผมให้ดูไปแล้วนะฮะ ท่านใดสนใจทักแอดมินได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปติดตั้งต่อก่อนนะครับเกรงใจลูกค้า โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ